ที่ดินติดลำธารนะครับ ที่ดินในฝันสำหรับ หลายๆท่านนะครับ ที่มีสตังค์เหลือๆนะครับ วิวเขาล้อมรอบ ด้านหน้าติดถนน ด้านหลังติดน้ำนะครับ ในแปลงมี มีต้นไม้ใหญ่ ร่มรื่นนะครับ ใกล้ที่พักรีสอร์ทสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ มีน้ำทั้งปี ไฟฟ้า พร้อมนะครับ เหมาะสำหรับท่านที่ มองหา ที่พักลานกลางเต็นท์นะครับ ทำรีสอร์ทโฮมสเตย์บ้านพักตากอากาศนะครับ หรือบ้านสวนเล็กๆนะครับหนึ่งไร่หนึ่งงาน นะครับ กำลังดีนะครับ อยู่ซอยเกาะนกเขาตำบลชะอมอำเภอ แก่งคอยจังหวัดสระบุรีนะครับ ไร่ละหนึ่งล้านขออภัยไร่ละสองล้านหกแสนบาทนะครับ อ่าก็ทั้งหมดแล้วครับหนึ่งไร่หนึ่งงาน นะครับ ก็ต่อรองกันได้นะครับ สองล้าน หกแสนบาทครับ อ่าใครมีสตังค์เหลือนะครับ อ่าอยากมีบ้านสวนอย่างที่ว่านะครับ หรือ อ่ารีสอร์ทโฮมสเตย์นะครับ อ่าก็ เป็นของตัวเองนะครับ ก็ตอบโจทย์ครับแปลงนี้ครับ อ่า ตำบลชะอมนะครับ อย่างที่แอดมินบอกบ่อยๆนะครับ เป็นสคทั้งตำบลนะครับ อ่า มีมีโฉนดอยู่สัก สองสามแปลงแค่นั้นนะครับ นอกนั้นทั้งตำบลไม่มีครับ ก็แต่เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับ เต็มไปด้วยรีสอร์ทโฮมสเตย์บ้านพักตากอากาศนะครับ เพราะว่าบรรยากาศธรรมชาตินะครับ ดีนะครับ อยู่ใกล้นครนายกนะครับ อ่านิดเดียวครับท่านผู้ชมครับ อ่านี่ครับสระบุรีแค่นี้เองฝากไว้ด้วยครับ สวัสดีครับผม